เรื่องต่อไปรองผู้กำกับนะให้เมียเป็นเจ้ามือหวยเถื่อน ชาวบ้านแทงหวยเสร็จแล้วก็เบี้ยวชักดาบผัวมานั่งเคลียร์เป็นประธานหัวโต๊ะลูกชายข่มขู่ประชาชนบอกอยากได้เงินคืนให้ไปฟ้องกันลูกชายก็เป็นตำรวจ เรื่องนี้อยากจะบอกว่าแม่งโคตรอัปยศในวงการตำรวจเลยผบตรฟังผมอยู่นะ นะครับคนบ้านเดียวกันแปดริ้วด้วยกันพี่ปั๊ดฟังอยู่นะเรื่องแบบนี้ไอ้ตำรวจแบบนี้เมียตำรวจแบบนี้ ผมอยากจะถาม ท่านผบตรว่าจะเลี้ยงไว้ไหม นะครับ เป็นรองผู้กำกับเมียเป็นเจ้ามือหวยเถื่อน นะผู้การจังหวัดจะว่าไงโอ้หลักฐานไม่ชัด คือรองผู้กำกับเมียเจ้ามือหวยเถื่อนเนี่ย นะแล้วก็พอมีปัญหาเรื่องเบี้ยวเงินค่าหวยก็ถูกแล้วเนี่ยเจ็ดแสนแปดแสนเนี่ย ผัวเป็นรองผู้กำกับไปนั่งหัวโต๊ะเคลียร์หนี้หวยเถื่อนเนี่ย ผมถามผบตรว่าตำรวจพวกนี้ยังสามยังรับราชการ อยู่ได้ไหม ถือว่าขาดคุณสมบัติหรือยัง เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตำรวจหรืออะไรไปเกี่ยวข้องรู้เห็นเป็นใจเนี่ยกับการเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายถ้าเป็นครูเนี่ยเขาไล่ออกเลยถือว่าประพฤติชั่วร้ายแรง ตำรวจมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเป็นตัวอย่างต้องเป็นผู้ แบบอย่างที่ดีในการเคารพกฎหมายแล้วตำรวจเนี่ยเมียเนี่ย เป็นเจ้ามือหวยเถื่อนผัวก็รู้ ยังสามารถเป็นตำรวจยังมีคุณสมบัติเป็นตำรวจได้ไหมหรือต่อไปก็คนเป็นโจรก็เป็นตำรวจได้เนี่ยสังคมก็ถามเนี่ย ถามผบตรคนแบบนี้ยังสามารถยังรับราชการอยู่ได้ไหมครับ ฝากไปยังท่านผบตรฝากไปยังผู้การจังหวัด ฝากไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคผู้บังคับบัญชาคือคนมีพฤติกรรมขนาดนี้มีคลิปมีอะไรเนี่ยหลักฐานยังไม่ชัดเลยนะครับจะเอาจะต้องเอาขนาดไหนอะต้องเอาจับได้ขณะรองผู้กำกับกำลังเขย่าไฮโลเลยไง ต้องขนาดนั้นเลยนะครับมันมันหาหลักฐานยากนะ นะครับ เหมือนกับการทุจริตคอร์รัปชันเขาบอกเอาใบเสร็จมาสินะถ้าคุณคิดว่าผมรับเงินทอนรับเงินใต้โต๊ะเอาใบเสร็จมาว่าผมรับเงินทอนเมื่อไหร่ นะครับ แล้วใบเสร็จมันจะไปหาที่ไหนแล้วคนมันทำผิดกฎหมายมันจะมีไหมใบเสร็จอะ แค่กล้องวงจรปิดกล้องที่เขาบันทึกทางคลิปนี่ขนาดนี้ยังยังเอาเอาไม่อยู่เหรอ นะครับอันนี้ก็ฝากนะครับเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ถามว่าใครต้องรับผิดบ้างไอ้คนแทงหวยก็ผิดปรับ สองพัน ไอ้เจ้ามือหวยเถื่อนรับสารภาพก็จำคุกประมาณสามเดือนถ้าเป็นรายใหญ่ศาลก็ไม่รอการลงโทษพรบการพนันมาตราสิบสอง นะครับ ที่ผ่านมาผมก็เคยช่วยนะ คนแทงหวยชื่อเจ้ามือหวยชื่อนางต้าหรือไง เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ รับแทงหวยเถื่อนนะครับถูกแล้วไม่จ่ายสามล้านสี่ล้านเนี่ยผมลูกความผมเองที่เป็นข่าวใหญ่ออกรายการโหนกระแสด้วย อันนั้นศาลชั้นต้นจำคุกสามเดือนหรือหกเดือนไม่รอการลงโทษเพราะเป็นเจ้ามือรายใหญ่ภาษาอุทธรณ์ศาลฎีการอ นะครับ ส่วนคนที่แทงหวยใต้ดินผิดกฎหมายก็ไปแจ้งความจับก็โดนปรับ สองพัน ก็ไม่มีอะไรเขาผู้เล่น นะครับอันนี้ก็ นำมาเล่าสู่กันฟังอืม นะครับเรื่องต่อไปนะครับมีเรื่องอะไรครับอืม มีอะไรที่น่าน่าสนใจไหมครับอืม ร้องเรียนครับถนนเทพกุญชรสามสิบสองคลองหลวงปทุมธานีมีโต๊ะบอลเปิดเสรี ไม่ได้หลบหลบซ่อนซ่อนเปิดเสรีท้าทายอำนาจตำรวจท้องที่ เปิดทุกวัน นะตำรวจท้องหลวงรู้ดีตำรวจคลองหลวงรู้ดีไม่มีการแก้ไขเลยสงสัยเส้นใหญ่ อยู่หน้าปากซอยเลยครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับประชาชนร้องเรียนมานะครับท่านฟังอยู่นะครับ ซอยเทพกุญชรสามสิบสองคลองหลวงปทุมธานีมีโต๊ะบอลเปิดเสรีทุกวันครับ นะ เขารู้กันทั้ง อำเภอเลยพูดง่ายใครๆก็รู้หมด ตำรวจคลองหลวงน่าจะทราบแล้วแต่ไม่แก้ไขสงสัยรับสวยหรือเปล่า เส้นใหญ่ครับไปตรวจสอบนะครับ หน้าซอยนะครับไปไม่ถูกเดี๋ยวก็ให้ประชาชนก็พาไปจับ นะครับ ซอยเทพกุญชรสามสิบสองคลองหลวงประชาชนเข้ามาประจานแหกปากถึงเฟซผมแล้ว นะครับไปดูด้วยครับอืม อืม เมียรองผู้กำกับขายหวยมาสามสี่ปีรองผู้กำกับบอกไม่รู้ว่าเมียขายหวย เออเป็นตำรวจได้หรือเปล่าว่าคนแบบนี้ยังไงวะ เออ เออ นะครับว่ากันไป จุกรูนะครับอืมนะครับมีอะไรที่น่าสนใจมีเรื่องราวอะไรที่ อ่าว่ามานะครับใครอยากรู้เรื่องอะไรครับ จังหวัดเชียงรายอำเภอเทินเคยแจ้ง ยังไม่กล้าจับเลยครับอ่าพวกการพนันทั้งหลายครับอำเภอเทิงสภ.เทิงมีไหมไปดูที่ประชาชนเขาบอกว่ากลัวไม่กล้าจับพวกบ่อนการพนันจริงไหม ขี้ขลาดก็ลาออกไป นะ อืม อืม นะครับมีเรื่องอะไรกันบ้างวะเอาถามมานะครับ อยากรู้อะไรก็แจ้งมาครับ เอ่ออะไรเนี่ยอยู่บ้านเมียตำรวจอ๋อ ว่ากันไป สาวที่จังหวัดอุดรที่ถามนายกว่า เอ่อทำไม่ได้ก็เกษียณไปมีความผิดไหมไม่มีครับไม่ผิดอะไรเลยครับ อืม มีอะไรที่อยากถามอะไรถามมานะครับอยากรู้เรื่องอะไรนะครับถามมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครจะซื้อเสื้อทนายคลายทุกข์เนี่ยตัวที่ผมใส่นะ เสื้อยืดคอกลมเสื้อโปโลเสื้อแจ็คเก็ตมีหมด นะติดต่อไปได้ที่ก็ปักหมุดอะไรไว้นะฮะเบอร์โทรสำนักงานจันทร์ถึงศุกร์ นะเสื้อเนี่ยฮะนะนะใครอยากจะใส่เสื้อทนายคลายทุกข์ก็สั่งซื้อ ก็เป็นการสนับสนุนรายการและใครจะ ซื้อกระเป๋าก็มีกระเป๋ากระจูดนะฮะเอาไปแจกช่วงปีปีใหม่เทศกาลก็มีกระเป๋าด้วย กระเป๋าของทนายคลายทุกข์เป็นกระเป๋า ผลิตจากกระจูดหรือกระฉูดไม่รู้ทางภาคใต้ นะครับนะผลิตภัณฑ์ของเราเพ้นเพ้นอย่างดีใส่ชื่อใส่อะไรได้หมด ก็ติดต่อสั่งซื้อกันได้ที่ เบอร์ของสำนักงานทนายคลายทุกข์ที่หน้าเพจนะครับนะครับนะเสื้อก็เนี่ยนะรอเลยสนับสนุนรายการนะครับ นะครับใครจะส่งดาวส่งอะไรต่างๆสนับสนุนรายการก็ทาง Facebook YouTube อะไรก็ได้นะ แล้วก็แนะนำ YouTube ช่องใหม่นะครับของทนายคลายทุกข์เป็น YouTube ที่เป็นคลิปสั้น เกี่ยวกับการตอบปัญหากฎหมายเกี่ยวกับคดีดังทั้งหมดไม่มีดราม่าชื่อช่องทนายคลายทุกข์ Official นะครับทนายคลายทุกข์และภาษาฝรั่ง Official นะฮะ เข้าไปกดติดตามนะครับ นะครับช่องนั้นเป็นช่องที่เกี่ยวกฎหมายล้วนๆเลยข่าวดังทุกข่าวเราจะใส่ไว้ในนั้นเลยนะครับ อ่ามีคนถามเกี่ยวกับเรื่องคุณพิมรี่พายก็อ่าโอเคเธอก็ตอบมาแล้วนะครับว่าเธอไม่ได้ทำผิดกฎหมายการพนัน เธอไม่ได้หลอกลวงประชาชน อ่ะก็เป็นสิ่งที่เธอพูดไป ก็เป็นหน้าที่ของสคบ ตำรวจปคบ กรมการปกครองที่จะต้องไปนั่งสุมหัวกันต่อไปเกี่ยวกับเรื่องกล่องสุ่มว่าผิดกฎหมายหรือไม่ ผมได้ทราบมาตอนนี้หน่วยงานราชการกำลังประชุมกันนะครับว่ากรณีกล่องสุ่มพิมรี่พาย นะครับและก็กรณีกล่องสุ่มอื่นๆเยอะแยะมากมายทางโซเชียล อาจจะเป็นช่องทางในการหลอกลวงประชาชนหรือไม่ นะเพราะเสียเงินไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรลงมาในกล่อง นะครับ นะเป็นการเสี่ยงโชคหรือไม่ ผมได้ทราบมาว่าเขากำลังประชุมอยู่ ก็คงจะต้องออกมามีมาตรการในการออกมาดำเนินการทางกฎหมายในการป้องกัน ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องกล่องสุ่ม เพราะ เดี๋ยวนี้มันมีเน็ตไอดอลต่างๆคนดังที่มีคนตามเยอะรับจ้างรีวิวสินค้า หลอกลวงประชาชนเกี่ยวกับเรื่องกล่องสุ่ม คนดังๆเนี่ยแหละครับรับจ้างหลอกลวงประชาชนนะ อาศัยความดัง นะอาศัยความมีชื่อเสียงตัวเองก็พูดอะไรคนก็เชื่อเนี่ย ก็จะมารับจ้างรีวิวสินค้าต่างๆมากมายได้เงินได้ทองแต่อาจเป็นการหลอกลวงประชาชนโดยเฉพาะกล่องสุ่มเนี่ยจะใส่อะไรลงไปก็ได้ นะอะแล้วแต่กูกูจะใส่อะไรก็ได้ เป็นไงอันตรายไหม นะครับไม่รู้ว่าจะใส่อะไรลงไปสินค้ามีคุณภาพไหมอ่าสินค้าอ่า ผิดกฎหมายไหม เสื่อมคุณภาพไหม ได้รับอนุญาตหรือยังจากอย.หรือยังอะไรต่าง คือตอนนี้เขากำลังประชุมอยู่นะอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็จะมีการออกมานะเรื่องกล่องสุ่มนะมันเป็นช่องทางในการหลอกลวงประชาชนได้ง่าย ส่วนคุณพิมรี่พายแกก็พูดไปแล้วว่าแกไม่ได้ทำผิดกฎหมายไปเพราะฉะนั้นเธอก็ไม่ต้องกลัว นะ ถ้าวันนี้ทำถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรพุทธทาสภิกขุกล่าวไว้เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องกลัวอะไร นะแต่ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า รัฐบาลกำลังตรวจสอบกล่องเอ่อกล่องอะไรกล่องสุ่มเนี่ยอยู่ เพราะมันจะใส่อะไรลงไปก็ได้ไง นะถ้าไปเจอพวกเน็ตไอดอลดังๆใช้วิธีการนี้ในการกระตุ้นยอดขายแล้วก็เสร็จแล้วหลอกลวงประชาชนมันก็จะลำบาก นะแต่ที่ผมพูดนี่ไม่ได้หมายถึงคุณ